ด้านหน้าเรานี่คือ Ferrari 12 Cilindri Spider นะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ V12 NA นะครับ ไม่มีเทอร์โบ ไม่มีมอเตอร์อะไรทั้งนั้น เครื่องยนต์เพียวๆนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติเนี่ย 8 สปีด 830 แรงม้า 678 นิวตันเมตรนะครับ
โดยค่าตัวของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 43.8 ล้านบาท แต่คันด้านหน้าเราเนี่ยมีการกดออปชั่นมาแบบจัดเต็มราคาจบอยู่ที่ราวๆ 51 ล้านบาท ภายนอกการดีไซน์เน้นเส้นสายที่สะอาดตา เน้นให้เห็นมิติมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังเป็นแผ่นรับอากาศแบบ Active ไม่เหมือนกับสปอยเลอร์หลังแบบทั่วไป และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญคือช่วงล่างทำจากอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับทำให้โครงสร้างเนี่ยทนต่อการบิดตัวมากขึ้นถึง 15%และยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น ดีไซน์ภายในไฮไลท์จะเป็นระบบ Human Machine Interface รุ่นใหม่ ประกอบด้วยหน้าจอแสดงผล 3 ตำแหน่ง หน้าจอกลางขนาด 10.25 นิ้วระบบสัมผัส หน้าจอแสดงผลการขับขี่ขนาด 15.6 นิ้ว หน้าจอฝั่งผู้โดยสาร 8.8 นิ้ว และมาพร้อมพวงมาลัยระบบสัมผัส พร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ
การขับขี่อ่ะขับขี่ง่ายกว่าที่คิด เอาจริงๆ เพราะว่าเรื่องของช่วงล่างที่เขาเซ็ตมาด้วยนะ ขนาดผมไม่ได้ขับรถซุปเปอร์คาร์บ่อยเนี่ยยังรู้สึกว่ารถคันนี้ขับง่ายแล้วก็ขับสนุกมากนะครับ